สวัสดีครับ สวัสดี ตอนสายๆนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเนาะ สุผู้สุคน ช่วงนี้ก็ พาพี่พาน้องมาชมทางหลวงแผ่นดินหมายเลข304ช่วงกบินทร์บุรี ไปเขาปักธงชัย เนาะเขาปักธงชัย วานเป็นไดนะครับมันดีบ่ นะครับมีความปลอดภัยส่ำใด เนาะพาพี่พาน้องมาเบิ่ง การสัญจร ทางเทียมีธุระธุรังมาทางนี้ เนาะสิได้ใช้เส้นทางถือ304นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่รถบรรทุกหลายคือว่าล่ะ ว่าสิเป็นรถบรรทุกไม้รถบรรทุกไม้ซับ ไม้ซับเนี่ยบ่มันว่าแต่ส่งดับเบิลเอเด้อพี่น้อง ไม้ซับนี่เขา ลงหอดท่าเรือพุ่นเด้เอาไปลงเรือก็มี นะครับไปต่างประเทศ นะครับที่คำถามซุ่ม ขับรถเบิ่งนะครับ ไปหอดท่าเรือ ช่วงนี้ก็ ดี นะครับดีมีความปลอดภัยระดับหนึ่ง นะครับมีแน่ตำรวจบรรทุกละหลาย เป็นเรื่องธรรมดา ครับ เส้นทาง เศรษฐกิจ เนาะ304ลงไประยองไปชลบุรี ไปได้หลายหม่อง อ้าว โอ้ ทดสอบเบรก รถจอดที่เป็นปีกว่าเนี่ยทดสอบเบรกก็เป็นหัวว่าไม่จาก นิ่งปานใดพี่น้องไม่จากจึกปานใด เป็น รวยๆอยู่ เนาะ ลูกปั๊มเบรกลูกปั๊มหยังอาจสิ สนิมกินในบูดโดนล่ะ อันตรายอยู่ เบรกบ่ค่อยดี เบรกบ่ค่อยจึก นะครับ ปกติจังจึก รถ เบาๆจังซี่ เอาพอหันเช็คลม เช็คลมเรียบร้อยแล้ว นะครับ มีลมล้อละ24ก็เลยเติมไป32ซะเลย นะครับเติมเกินเติมเพื่อไปเลย ปกติเขาเติม29นะครับ ซัดไป32ไปเลย ก็ถือว่าเช็คช่วง ยางมันห่อน เนาะเช็คช่วงยางห่อนเนี่ย มันอาจสิสูงกว่าปกติก็เลยเติมเพื่อไว้ เนาะเพื่อมันเย็น มันสิได้เหลืออยู่ประมาณ29พอดี ยังไงคือส่งแลนต่อดากกันหลายแต่เส้นนี้ มันก็ฮอดแยกอำเภอนาดีพี่น้อง ทันบ่ทันไฟ โอ้ยไปอาลาดเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ขืนเบรกเขาสิมาต่วยดากนั่นน่ะรถคันทางหลังบ่ยอมเบรกเลย คันเป็นเบรกนี่เขามาต่วยดากเนี่ยเขาก็โอ้ย ผ่าไฟแดง ผ่าไฟเหลืองนี่บ่เท่าใด เนาะค่าลูกค่าดอกนี่บ่เท่าใด ถ้าเขาเบรกปุ๊บเนี่ยข้างหลังมาปั๊บเนี่ย เขาเบรกบ่อยู่เขามาต่วยดากเขาเนี่ยอันตรายนะครับ อันตรายมากเลย เนี่ยเบิ่งให้ดีนะครับ ตัดสินใจให้ถูก อย่าคิดว่าแต่บางเทื่อกฎจราจรเนี่ย เขาปฏิบัติ ครบเบิดซุแนวนี่คนอื่นเขาบ่ปฏิบัตินำเฮาเนี่ย มันก็อันตราย ยิ่งแล้วไฟเหลืองไฟแดงบ่มีคำว่ากระพริบเนี่ย จริงๆแล้วมันต้องกระพริบเตือนเฮาก่อนแป๊บแป๊บแป๊บ กระพริบเตือนเฮา เฮาสิได้รู้ว่าสีเหลืองแล้วสีแดงแล้ว เนาะโอ้หม้องนี้ก็สร้างแต่โดนแล้วตัวบ่ทันแล้วตัวนี้แหม พี่น้อง โดนแล้วเด้นี่ นะครับสร้างแต่โดนแล้วบ่ทันแล้วอยู่ เนี่ย เงินอยู่ดอกเก่งอยู่ผู้สร้างก็ได้ ทางยูเทิร์น มือควักโอ้จราจรมือควักเบิ่งเอาควักอยู่ละแอว บ่ควักเขาก็ไปอยู่อีหล่าเอ้ยเฮ็ดเมื่อยเถาะ เขาบ่ได้เบิ่งดอกมือแบบ โอ้หม่องนี้มันอลังการคักแท้ ถนนพี่น้อง ทางคู่ขนานกับ2 3ในกับ2ฝั่งละ4เลนเป็น8เลนตัวนี้ โอ้ทางดีพี่น้อง เนี่ย ช่วงกบินไปหา เขาปักเลยนะครับ ลอดอุโมงค์ ทางดีทางดี เชี่ยอยู่ เตี๋ยวเนื้อไรเทียมท่าน เฮ้ย คือพ่อสมัยได้20-30 ปีขึ้นหลังพี่น้องถนนเส้นนี่ เนาะรถแล่นสวนทางกัน เส้นน้อยๆเอาหลอด แต่ก่อน ไปชลบุรีไป อรัญประเทศ อรัญประเทศฮอดขอนแก่นนี่ใช้เวลาแค่4 ชั่วโมงพี่น้องแต่ก่อนใช้เวลาบ่โดนคือซุมื้อนี่เด้ รถก็คือจังบ่ได้แล่นเร็วแล่นบ่เกิน120อย่างเก่งใส่103ไป4 ชั่วโมง ขนาดด่านหลายๆแต่ก่อน จักด่านตำรวจจักด่านทหารจักด่านอีหยังเป็นด่านอีหยัง จากอรัญประเทศมาฮอดกบินทร์บุรีพี นะครับบ่รู้ว่าจักด่านอยู่เทิงเขาปักก็มีด่าน ด่านทหารพราน เนาะแต่ก่อนก็ยังใช้เวลาแค่4 ชั่วโมงเอง ซุมื้อนี้บ่แม่นละบ่ต่ำกว่า5-6 ชั่วโมง อีกสาเหตุหนึ่งที่มันใช้เวลาโดนเนี่ยผมเนี่ยมันเป็นแนวความคิดของผมนะผมคิดเองนะครับ ไฟแดง ไฟแดงหนึ่งล่ะ นะครับ ไฟแดงหนึ่งเขาเสียเวลาอยู่ประมาณ2 นาที10ไฟแดงก็เป็น20 นาที เนาะ10ไฟแดง20 นาที ถ้า100ไฟแดงอะเขาสิเสียเวลาเท่าใด เสียเวลา200 นาทีพี่น้อง200 นาทีจักชั่วโมง3 6 18 3 ชั่วโมง เขาสิเสียเวลาถิ่มอยู่ประมาณเกือบ3 ชั่วโมง เอา เฉลี่ยง่ายๆเลยว่าไฟแดงละ2 นาที จากขอนแก่น มาฮอดอรัญประเทศ มีจักไฟแดง เนาะ มีจักแยกมีจักไฟแดงนะนั่นแหละ คือเวลาที่เราเสียไป แต่ก่อนไฟแดงบ่หลายไฟแดงบ่มีขึ้นเขาปักรถแล่นสวนกันทางน้อยๆนะครับแต่ก่อน รถบรรทุกแล่นออกมาห่างเทียมันส้นกัน เหยียบกัน ว่ามัน ทางแดง มันหมุนคักหลาย มันเหลือหน่อย ทั้งขึ้นทั้งเอาแนวหนุนขึ้นก็มีรถบรรทุกนะครับแต่ก่อน เอาแนวหนุนล้อไว้แล้วก็บืนขึ้นไปแนวหนุนล้อส่งต่ออีก ผู้ลงก็ลงบักอย่างแห้ง ลงมาบ่เบิ่งกัน เอาบ่อยู่ บ่เคยทาง มือใหม่แน่ ซุมื้อนี้ต้องเผื่อนะครับต้องเผื่อ หนึ่งล่ะเขาจำกัดความเร็ว สองล่ะไฟแดงมันหลาย สามมันรถบรรทุกมันหลาย แต่ก่อน10 ล้อ นะครับ10 ล้อเป็นส่วนใหญ่แต่ก่อนเนี่ย โอ้ยโดนๆสิได้เห็นรถเทรลเลอร์มา โดนๆสิเห็นรถพ่วง นะครับส่วนมากสิบ่ทันมีรถพ่วงแต่ก่อนสิมีรถเทรลเลอร์ พอรถพ่วงคนไทยมาดัดแปลงทีหลัง ถ้าผมเดาบ่ผิดเด้นี่ นะครับ เนี่ยค่ายเขาจิ้วเนี่ย ซ้ายมือผมแต่ก่อนน่ะมานอนอยู่นี่ประจำ นะครับ จอดรถเสียบหัวนอนนำเขาเจ้าประจำ กันไปบ่ไหว กำลังสิฮอดอุโมงค์พี่น้อง ใกล้ฮอดอุโมงค์แล้ว เดี๋ยวพาชมอุโมงค์ เนาะ ลันลอดอุโมงค์ ทับลาน เนี่ยร้านอาหารป้าจำปีนี่ นะครับมีอยู่นี่เป็น30กว่าปีพี่น้อง30กว่าปี แต่ผมเห็นนี่ แต่ก่อนก็สิมีพวกทหารพรานพวกอิหยังเขาเจ้ามากินกัน เนาะ ผม ทหารพรานที่11มาอยู่นี่ มีทหารพรานมากิน มาเซ็นซะส่วนหลายละ เงินเดือนออกจะไม่จ่ายว่าซั่นนะ ผมมากินนำเขาเจ้าประจำนะครับแต่ก่อน อาหารตามสั่งอาหารป่า ฮอดอุโมงค์เด้อพี่น้องเอ้ย เห็นว่าปากอุโมงค์ ซื่อเวออยู่ โอ้ เข้าแล้ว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 พี่น้องเข้าอุโมงค์ เข้าอุโมงค์แล้วปึ๊บ ท่อนที่หนึ่ง นี่น้ำท่วมในวิธีไหนผมยังเงินอยู่นี่ ท่อนที่สอง นะครับนี่คือตอนที่สอง ออกมากับมาพอง เพิ่นอิหยังอะกระทิ่งสิ ยืนจึงหึงนี่ คือของแท้เด้ล่ะพี่น้องเบิ่งบ่คัก วานแม่นอยู่เด้ ปั่นคืออยู่ เอา กะพาพี่พาน้องมาลอดอุโมงค์นะครับ มาเบิ่งอุโมงค์แล้วนะครับ อุโมงค์สัตว์ย่างข้ามว่าซั่น เขาเจ้าว่า กะเป็นความคิดที่ดีอยู่ดอก คืออยู่ดอก สัตว์ย่างข้ามก็สิบ่ได้เป็นอันตรายเนาะ ย่างอยู่เทิงอุโมงค์ มาย่างข้ามถนนมีโอกาสชนกันกับรถ รถหลายเนาะ เขาเฮ็ดถืกเฮ็ดดีอยู่ดอก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ